คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย เสน่ห์ มาแล้ว สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดสูตรสมุนไพรรักษาฝีพี่น้องเออ รักษาฝีภายนอกนี่แหละพี่น้อง เป็นภายเป็นฝีภายนอก เป็นแล้วหาย รักษาแล้วหายหายแล้วเป็นไหม รักษาแล้วหายหายแล้วเป็นไหมอีก มันบ่หายขาดนะพี่น้อง มาฟังทางนี้พี่น้องมาเบิ่งสูตรตาเสน่ห์มาแล้วลองเบิ่งว่าสูตรนี้มันใช้ได้ผลจริงบ่ หายขาดบ่มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันมีอย่างไรพี่น้องมันมีบ่หลายอย่างพี่น้อง นี่มีแค่นี้มีมีแค่สองอย่างนี่พี่น้องนี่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  มะนาว นี่คือ ฮากปลาไหลเผือกเด้อพี่น้องนะ บ่แม่นท่อนไม้อื่นได้อพี่น้องนี่ต้องต้องเป็นฮากปลาไหลเผือกพี่น้องเออ นี่คือหินลับพี่น้อง หินลับเอามาให้ยังตาเสน่ห์ หินลับเจ้าเสียเอามาเฮ็ดหยังตาเสน่ห์เจ้าเสียเอามาทาผีบ่บ่แม่น เอามาฝนฮากไม้พี่น้อง เอามาฝนตัวนี้แหละนี่ ฮากปลาไหลเผือกนี่แหละ เอามารักษาฟรีก็ได้ดีพี่น้องแถมยังเอาไปเฮ็ดยาบำรุงร่างกายท่านชายก็ได้ดีเด้อพี่น้องเด้อปลาไหลเผือกนี่ สูตรนี้รักษาฟรีโดยตรงพี่น้องมันไผเป็นเป็นและหายหายเป็นเป็นและหายหายให้ใช้สูตรนี้ลงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีมักนาว หากปลาไหลเผือก เห็นลับ ว่าแล้วก็บีบเลยพี่น้อง ว่าแล้วจัดการเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อ นี่พี่น้องเนี่ย มักนาว บีบน้ำมักนาวลงไปพี่น้อง นี่น้ำมักนาวห้อยอะไรพี่น้องมักนาวใส่ตำ มักหุ่งใส่ต้มใส่แกงใส่ย่ำหมดนั่นแหละพี่น้อง โอ้ได้ทำนี้แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนะ นี่พี่น้องนี่ เอาฮากปลาไหลเผือกนะพี่น้องนะ ฮากปลาไหลเผือกจุ่มเลยพี่น้องถูถูเลยพี่น้องนี่นี่ เดี๋ยวพี่น้องนะ ถูให้ท่านฝนฝนพี่น้องฝนจน มันข้นเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้รักษาฟรีโดยตรงพี่น้องเอ้ย ฟรีที่เป็นเป็นหายเป็นเป็นหายเด้อพี่น้องเด้อ ในเมื่อท่านฝนค้นแล้ว ตามใจท่านต้องการแล้วพี่น้อง ก็พอพี่น้อง ได้ที่เลยพี่น้องเนี่ย ได้ที่แล้วพี่น้องนะ เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อคนแล้วคนกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ท่าน ท่านเป็นอยู่ไสพี่น้องเป็นอยู่แขน เอามาทาแขนพี่น้อง เป็นบองใดท่าบองนั้นพี่น้อง หัวฝีเป็นบองใดท่าบองนั้น แล้วทาไปจากระยะหนึ่งพี่น้อง ฝีของท่านสิเริ่มสุกเริ่มแตกเริ่มหายแห้งสนิทพี่น้อง ถ้ามันหายแล้ว มันสิบกลับมาเป็นอีกพี่น้องเออถ้ามันหายแล้ว มันสิบกลับมาเป็นอีกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ย้ำว่าต้องเป็นฮากปลาไหลเผือกเด้อพี่น้องเด้อฮากอื่นบ่ได้เด้อ ฮากปลาไหลเผือกนี่มันเป็นยาร้อนพี่น้อง เป็นยาร้อนไปซอยกำจัดเชื้อราไปซอยกำจัดฝี ภายนอกเขานี่แหละ ให้ฝีหัดเร็วให้ฝีแตกเร็วให้ฝีสุกเร็ว แล้วมันก็สิย่ำย่ำลงไปรากลึกของอันฝีพี่น้องเอ้ย มันสิไปกัดฮากของฝี ฝีมันก็สิตายแล้วมันก็สิบ่เกิดมาเป็นอีกพี่น้องเอ้ย ทาบริเวณ ฝีของท่านหั่นละทาบ่อยๆทาจนกว่าฝีของท่านสิหายขาดเด้อพี่น้องเด้อทาจนฝีจนหายสนิท แล้วก็หยุดทาพี่น้องเอ้ย และฝีของท่านสิบ่กลับมาเป็นอีก เหตุใดฝีมันยังกลับคืนมา เป็นอีก บางที่เฮาใส่ยาตัวอื่นแล้วมันบ่ไปกัดฮาก ของฝีมันมันมันบ่ไปฆ่าเชื้อราในอัน ทางใต้เนื้อเยื่อของเฮาหั่นล่ะมันบ่ไปฆ่าเชื้อ มันก็เลยกลับมาเป็นฝีอีกคือเก่าพี่น้อง สูตรนี้เจ้าได้มาจากสายตาเสน่ห์ มีท่านท่านหนึ่งที่อันหมู่หูจักกันนี่แหละเพิ่นมาเล่นมาหยังเพิ่นก็เคยเป็นฝี เป็นฝีของเพิ่นแล้วเพิ่นรักษาเป็น หาย กลับมาเป็นใหม่ รักษาหายกลับมาเป็นใหม่ เพิ่นเลยเอาสูตรรักษาไอ้ ฮากปลาไหลเผือก ฝนชนะมักนาว ทา พอพอพอเพิ่นฝนชนะมักนาวทาแล้วมันหายขาดบาดนี้พี่น้อง แล้วมันสิบ่กลับมาเป็นอีกจักเทื่อพี่น้องเอ้ยฝีของเพิ่นฮะ ถือว่าสมุนไพรสูตรนี้ไผเป็นแล้วก็หาให้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีไผมีญาติพี่น้องเป็นฝีภายนอกรักษาให้หายเศร้าๆให้หาย เอาสูตรนี้ไปใส่ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ไผฮู้จักแล้วก็ นำไปใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลดีต่อท่าน บ่น้อยก็หลายพี่น้อง ให้ท่านศึกษาเบิ่ง ให้ท่านเอามาใส่ลองเบิ่ง เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบาย